ดีเจอ้อมค่ะ ดีเจอ้อมนะคะแน่นอนค่ะเพราะว่านี่คือช่วงเวลาสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบสี่นาทีนะคะเราเปิดเพลงมาด้วยกันตั้งแต่ um, Not Romantic ค่ะอันดับที่สิบของน้องนนทนนท์นะคะแล้วมาต่อกันที่เลื่อนชั้นนะคะคนเหงาที่ไม่เคยเหงาต่อให้เธออยู่ไกลของโอบนะคะแล้วปิดท้ายที่เพเพตัดแว่นหน่อยทำไมอ่ะทำไมตอนคนอื่นตัดอ่ะทำไมน้องไม่ไปตัดเอง
เราไม่ใช่ จักษุแพทย์ หรืออะไรอย่างงี้ ก็ต้องให้เขาตัดให้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเปิดเออทำไมเราไม่เปิดต่อจากสายตายาวกันเลยเนอะ
อืม
อ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะเอาชื่อเพลง มาเรียงกันให้เป็นเรื่องอ่ะพี่พี่ตัดแว่นให้หน่อยไปน้องสายตายาวเนาะอ่ะแล้วก็ตึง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 อย่างเงี้ยเหรอ ก็เพลินๆป่ะ
ครับ
คือจินตนาการเราต้องมาควบคู่กันค่ะ
อืม
สมองซีกฝั่งจินตนาการเราทำงานเยอะมากเพราะว่าสมองซีกเหตุผลไม่มี <laughs> ที่เหลือตัดไปสมองซีกอารมณ์เลย
ครับ อืม
ถูกไหมคะทางเราก็ชัดเจนเพราะวันนี้ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
แต่อากาศร้อนยังไม่เท่ากับฝุ่นถ้าคุณได้ติดตามข่าวนะคะจะได้เห็นอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจริงๆมันมีอีกหลายภาคเลยทีเดียวอ่ะ คือถ้าดูตัวเลขเมื่อวานแล้วดูภาพบางคนบางคนจะเห็นไวรัลหรือภาพนิ่งหรือของพี่คนนึงที่เป็นพี่วินอ่ะ
อา ใช่
คือตาแดงก่ำ
อืม
แล้วก็คือหรือบางภาพที่มีเอ่อเห็นคุณหมอคนนึงเขียนถึงโรงพยาบาลในห้องห้องเด็กแรกแรกเกิดนิวบอร์นเนี่ย เขาบอกเขาใช้เครื่องฟอกอากาศแล้วภาพที่ได้หมายถึงว่าตัวเลขเขาบอกว่าขนาดนั่นฟอกไปแล้วเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ตัวเลขยังไม่ลงและเด็กเล็กปอดเขายังไม่แข็งแรง
ถูก
แล้วมันจะยังไงจะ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 ต้องทำอย่างไรกับสิ่งสิ่งนี้ในขณะเดียวกันก็เห็นข่าวว่ายังคงเผากันอย่างบ้าคลั่ง
อือฮึ อืม
ต้องใช้คำนี้นะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เผากันอย่างไม่หยุดต้องใช้คำว่าบ้าคลั่งละเพราะที่ขออนุญาตใช้คำนี้มันอาจจะไม่ถูกใจบางคนว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ได้อยากเผาหรือเปล่าแต่ตอนนี้สภาพภาพรวมทั้งหมด
อือฮึ
ไม่อยากเผา เหรอ ไม่อยากเผาต้องหยุดเผาเข้าใจว่าทำมาหากินเข้าใจนะถามว่าทำไมเผาต้องการทำให้พื้นแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันทำมาแบบเขาเรียกกลับมาปลูกได้
จริง อือฮึ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ตามมานะคะเมื่อกี้คุยกับกวงก็คือ มันมีการตรวจเจอคนที่ป่วยแล้วนะ
ใช่ครับ
มีตรวจเจอป่วยทางเดินหายใจ
อืม เป็นหลักพันคนเลยนะ
เร็วกว่าที่คิดนะคะถามว่าทำไมมันไปกระตุ้นเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่ปีแรกนะคะปีนี้ที่ได้รับสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเองในหลายๆภาคคนกรุงเทพเองก็ได้รับ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า กันมาตลอดอย่างละนิดอย่างละหน่อยกว่าที่เราจะตระหนักกันจริงๆก็ประมาณ สามสี่ ปีหลัง
ใช่ครับ
จนปลายปีที่ผ่านมาปีนี้ถามว่าทำไมมันกระตุ้นได้แรงและเร็วขึ้น ถ้าวันนี้เชียงรายตอนนี้หกร้อยสี่สิบห้านะคะ คุณฟังหกร้อยสี่สิบห้า เอ คิว ไอ ที่หกร้อยสี่สิบห้า
น่ากลัวมาก
คือขีดเครื่องวัดมีสีอะไรก็แทบระเบิดแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
คือแทบระเบิดเอาจริงแล้วรองลงมานะคะ ก็ยังเป็นเชียงรายอยู่ที่เวียงชัยห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ อืม
ลงมาที่แม่สายนะคะ สี่ร้ ร้อยยี่สิบสอง จังหวัดน่านน่ะน่านซึ่งปกติหลายๆคนจะรู้สึกว่าอากาศดี น่าไปเที่ยวสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ บึงกาฬ ก็สองร้อยกว่ายังม่วงอยู่อ่ะ พะเยาก็สองร้อยกว่าก็ม่วงน่านอีกอีกอำเภอหนึ่งก็สองร้อยสามสิบ แล้วก็น่านอีกสองร้อยยี่สิบเจ็ดคือน่านเนี่ยโดนไปหลายอำเภอมากอ่ะส่วนแม่ริมเชียงใหม่สองร้อยหกนะเก้าอันดับนะคะนี่คือสีม่วงนะคุณผู้ฟังอันดับสิบคือแม่แตงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคือสีแดง ถามว่าเหล่านี้ที่พูดกันมันไม่ใช่การแบบขู่แฟดแฟด แต่จะเป็นการบอกว่าเฮ้ยเรามัน มัน มันมันต้องให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจังและตระหนักไปด้วยกันแล้วอะ
ถูกต้องครับ
หรือเปล่า มันไม่ กรุงเทพวันนี้หกสิบสี่ เหลือง
อืม
ถือว่าดีเท่าที่จะดีดีได้แล้วในวันนี้
ใช่ ๆ
แต่สิ่งที่เราเราเราดีแต่เราไม่ได้ไม่ห่วงเขาไง
ใช่ครับ
ถูกปะ
ถูก
มันมันต้องห่วงว่าคนทางนั้นจะอยู่ยังไงและเด็กเล็กจะอยู่ยังไงและเครื่องฟอกอากาศไม่ได้แปลว่ามีทุกบ้าน
ใช่ มันแพงนะ ไม่ได้ถูก
ไม่ใช่เป็นของที่มีทุกบ้านเธอเธอ
อืม
มันไม่ใช่กระทะ
ใช่ครับ
ที่จะมีไว้ทุกบ้านได้มันไม่ใช่จานข้าว
อืม
และและที่ภาพที่เห็นก็คือบางที่มีเก้าเก้าอันน่ะ
เก้า เครื่องยังเอาไม่อยู่นะอืม
เก้าเครื่องยังเอาไม่อยู่ คือจะปั่นคือวันที่บ้านเราแดงอ่ะเรายังเอาปั่นไม่ลงเลยคุณผู้ฟังใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับ
คือเราต้องทำความเข้าใจว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการทำงานต่อพื้นที่ที่เป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ square เมตร
อืม
ถูกป่ะไม่ใช่กว้างคูณยาวแล้วจบมันต้องคูณสูงด้วยเพราะฉะนั้นในเครื่องนึงจริงๆอ่ะพื้นที่มันเล็กนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกป่ะและพอมันใช้ระดับเนี้ยเอาจริงๆในแต่ละบ้านเนี่ยเมื่อวานบ้านแม่อ่ะอ้อมยังเห็นเลยว่าฝุ่นเกาะที่พัดลมเยอะมาก
อืม
อ้อมบอกแม่ ฝุ่นเนี่ยเพิ่งทำเองบอกก็ใช่ไงตอนนี้ฝุ่นมันเร็วมากเลยนะ
อืม
แล้วมันจะไปเกาะปอดเราเท่าไหร่เนี่ยเอาจริงๆเออถ้าเราตกนรกเราจะรู้สึกได้เหมือนกันนะปอดก็แหกร้อนตับแตกแล้วเหลืออะไรบ้างอะเออเวลาเอาไว้คนไทยเวลาเปรียบเทียบอะไรอะเราสะใจเหมือนกันนะร้อนจนตับแตก
อืม อืม
อ่า อะไรนะอะไรกลัวจนปอดแหกไปหมดแล้วแล้วมีอะไรอ่ะอะไรดูสิซูมเข้าไปจนตาแตก
อืม
<laughs> แล้วอะไรอีกอ่ะมันจะมีอะไรที่แบบเปรียบเทียบแบบนี้แล้วมันได้ความรู้สึกของการที่แบบ มันเหมือนจะพังอ่ะแต่ทำไมมันมันก็เกือบขำนะพี่กวง
อืม อืม
ตาแตกปอดแหก
อืม
ใช่ไหมตาแตกแล้วอะไร
ใช่ครับ
แต่ใช่ไหมมันไม่มีเหล็กอ่ะตาแตกปอดแหกตับแตก
อืม อืม ตับแตก เออ
ใช่ไหม หูดับอ่ะแต่หูดับเนี่ยพอได้ยินอะไรมากๆรู้สึกชัดดาว
อืม อืม หูดับตับไหม้ <chuckles> หูดับตับไหม้
หู หูดับดีกว่าแล้วตับไหม้ด้วย คืออวัยวะส่วนตับดูจะพังง่าย <laughs> ส่วนตับดูจะพังง่ายและย่างกินดูอร่อยสุดนะเวลาปิ้งนะคุณผู้ฟังแล้วกินน้ำจิ้มแจ่วนะโอ้โหโซเดียมกำลังพอดีอ่ะ
ทำไมตับ <chuckles> <chuckles> อืม อืม <chuckles>
แต่ตับนะเวลาปิ้งนะ มันต้องแบบข้างนอกเกือบเกือบเกือบไหมใช่ป่ะแล้วมันจะแบบเกือบกรอบกรุบกรุบแต่ข้างในยังพอนุ่มอยู่นี่เรากำลังพูดเรื่องอะไร
อืม <chuckles> ทำไมมาของกินเสียแล้ว
จากพี เอ็ม ทำไมจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ไหลมาที่ตับแตกแล้วก็เป็นตับปิ้งอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะคุณผู้ฟังก็เขาเรียกว่าเบอร์เบอร์กันไปนะคะในขณะที่ เราก็ต้องบอกกันตรงๆว่าในขณะที่หลายที่กำลังเผชิญกับสิ่งเหล่านี้แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคืออากาศร้อนเพราะฉะนั้นทั้งร้อนทั้งฝุ่นคือมันฝุ่นก็เยอะถอดหน้ากากออกมาหายใจก็ลำบากแล้วร้อนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดหน้ากากและจิบน้ำได้รบกวนคุณผู้ฟังนะคะดูแลตัวเองกันมากๆไม่อยากเห็นใครเป็นลมหรือเป็นอะไรไปเลยจริงๆส่วนคนที่มีโอกาสได้ไปทำบุญเมื่อวานนี้นะคะไปตระเวนไหว้พระกับเพื่อนๆก็อนุโมทนานะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังก็มีน้ำใจส่งมาว่า ได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญใหญ่ยกช่อฟ้าพระอุโบสถด้วยเพราะบังเอิญเขาตั้งใจจะไป ไปตระเวนวัดทั้งหมดห้าวัดที่เกาะรัตนโกสินทร์แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คิดไว้ก่อนคือไปที่วัดสระเกศบังเอิญว่ามีพิธียกช่อฟ้าพอดีเขาก็เลยทำบุญแล้วก็อยากจะแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบแบบเขาเรียกแบบว่าเขาเรียก
อื ม เอาบุญมาฝากบุญมาฝากอือฮึ
เอาบุญมาฝากอะเนาะฝากพี่อ้อมพี่กวงและทีมงานรวมถึงคุณผู้ฟังแฟนๆ อี เอฟ เอ็ม ทุกคนด้วยนะครับปลอเมื่อวานแดดแรงมากกลับถึงบ้านด้วยอาการผิวไม่แดดไว้ แล้วก็จบที่ได้ไหว้พระสี่วัดไม่เป็นไรแต่เราเชื่อว่าคุณผู้ฟังมีความสุข
อือฮึ
ก็อนุโมทนานะคะเวลาที่ใครมีความสุขแล้วแบบใจดีพูดแบบนึกถึงเราอ่ะเราก็จะรู้สึกดีใจเนาะ
ใช่ครับ
นะคะก็อนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ไปแบบมีความสุขในการทำบุญแล้วก็ยินดีที่คุณผู้ฟังได้ดูแลตัวเองและมีความสุขในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย เติมเชล V-Power สูตรใหม่ และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ B Dynamic Bond ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
อังคารคลุมโปงแน่นอนค่ะคลุมกันวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไม่ต้องคลุมเร็วเดี๋ยวร้อนค่ะคุณฟังเอาพรุ่งนี้ก็พอตอนสองทุ่มนะคะเราก็จะเจอกันถึงสี่ทุ่มกับคุณแจ็คเดอะโกสนะคะกับเติมเชลวีพาวเวอร์สูตรใหม่แลกฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug กอดได้ห่มดี happy ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ปั๊มเชลเลี้ยวเข้าเลย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง สนับ